คุณยายครับคำว่าพอเนี่ยครับจะได้ยินแบบอย่างแนวพุทธหรือแบบพอเพียงจะพูดกันบ่อยแล้วคนก็จะชอบพูดว่ามันทำได้ไม่จริงหรอกคำว่าพอเนี่ยทำให้ชีวิตไม่ก้าวหน้าไปไหนทางพุทธชอบบอกว่าถ้าพอก็สบายแล้วถ้าพอก็สุขใจแล้วมีคนชอบพูดนะครับว่าถ้าคิดแบบนี้หน้าที่การงานก็ไม่เจริญสิถ้าเราบอกว่าพอแล้วพอแล้วอันนี้คุณยายมีความเห็นกับคำสอนนี้กับคนในสังคมยังไงบ้างครับคำว่าพอเนี่ย
อืม คุณยายว่าคำว่าพอเนี่ยเป็นเรื่องที่มันเป็นผลนะ
ครับ
คือถ้าใจของเราเนี่ยมันมีการลงทุนในเหตุ
ครับ
เราขยันในเหตุ เราไม่ขี้เกียจในเหตุ เราปฏิเสธผลไม่ได้ เราพอใจในผล
อืม
ในขณะที่เราทำเหตุอย่างเต็มที่
อืมครับ
ชัดเจนเลยนะจ๊ะว่าเราลงทุนในเหตุอย่างเต็มที่
ครับ
ผลเป็นไปตามเหตุปัจจัย เหตุปัจจัยเป็น
ครับ
สิ่งที่เราต้องทำกับมันอย่างเต็มที่มันพอที่เหตุไม่ได้แต่มันไปพอที่ผลได้
ครับ ครับ <laughs> เนี่ยคนส่วนใหญ่จะเข้าใจผิดว่าให้ไปพอที่เหตุไม่ทำงานละพอละโอ้ยไม่ต้องทำเยอะหรอกมันไม่ใช่อย่างนั้นใช่ไหมครับคือให้ทำเหตุให้เต็มที่แต่พอในผลคือปล่อยวางในผล
อ่า ใช่ ใช่ ใช่
คือก็ทำเหตุเต็มที่แล้วผลจะเป็นยังไงก็ควบคุมไม่ได้แล้วอ่ะก็เราทำเหตุไปเต็มที่แล้วอันนี้ผมว่ามันใช้ได้กับทุกแทบทุกอาชีพเลยนะครับเพราะอย่างของผมเนี่ยทำเพลงมาจะไปบังคับว่ายังไงมันต้องฮิตยังไงต้องได้รับประสบความสำเร็จคนฟังต้องชอบมันบังคับไม่ได้ครับเพราะ
อืมอืม ใช่ อืม
กลุ่มคนฟังเขาก็เปลี่ยนรสนิยมไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นผมก็ตั้งใจเขียนตั้งใจทำเต็มที่ส่วนออกไปแล้วมันจะประสบความสำเร็จหรือเปล่าเป็นผลที่เราควบคุมไม่ได้ครับแต่ออกมายังไง
อ่า แต่เรามีความสุขกับการทำอย่างเต็มที่แล้วใช่ไหมล่ะลูก
ครับ ครับใช่ครับ
อ่า
มันก็ต้องยอมรับแล้วก็ทำต่อไปแค่นั้นเอง
ใช่ คือถ้าเรารักในอะไรเนี่ยเราก็จะไม่เป็นคนที่หยุดทำในสิ่งที่เรารักนะ
ครับ
แต่ผลจากสิ่งที่เรารักเนี่ยเราพอใจได้ง่ายขึ้น
ครับ ครับ
นี่ไงคำว่าพอมันไปอยู่อีตรงผลน่ะ
ครับ ครับ
ถ้าเราสมมติมีใครสักคนหนึ่งแล้วก็ให้โอกาสเรา
ครับ
แล้วเราบอกว่าเราไม่ทำละเราเข็ด
ครับ
เรากลายเป็นคนขาดโอกาสเป็นคนด้อยโอกาสทันทีนะเหมือนเราเป็นคนที่ไม่ได้ใช้โอกาสนั้น
ครับ ครับ ครับ
เป็นไปเพื่อทั้งประโยชน์
ครับ
ของเราเองและประโยชน์ของคนที่มาให้โอกาสเราด้วย
ครับ
เพราะคนที่มาให้โอกาสเราก็ได้ประโยชน์จากเราด้วยเช่นคุณยายบอกว่าอุ๊ยมาคุยกับคุณยายหน่อย
ครับ ครับ
คุณยายให้โอกาสอุ๊ยบอกจัดเวลามา
ครับ ครับ
เราสองคนได้โอกาสทั้งคู่ทั้งคนที่ให้โอกาสและคนที่ใช้โอกาสนั้นเป็นนั้นเวลาที่เรามีโอกาสแล้วเราไปพอในโอกาสที่เราได้เนี่ยคุณยายว่าอาจจะต้องทบทวน
ครับ ครับ ครับ
ต้องทบทวนไม่อย่างนั้นมันจะเป็นความขี้เกียจหรือเปล่า
อ่าครับ
การปฏิเสธการหลอกตัวเองการมักง่ายแล้วก็เอาคำว่าพอเนี่ยมาเป็นข้ออ้างที่จะทำให้เราเนี่ย
ครับ อืม
ไม่อยากทำในสิ่งที่เราไม่อยากทำ
ครับ
และไปพอใจทำในสิ่งที่พอใจทำแต่จริงๆในสิ่งที่ไม่อยากทำอาจจะฝึกเราก็ได้
อืม
ว่าเราทำเช่นเราเป็นคนทำมาหากิน
ครับ
เรารู้ว่าถ้าเราขยันในเหตุ เราจะได้การลงทุนนี้ออกมาเป็นกำไรแต่กำไรคือความสุขไม่ใช่เฉพาะเรา
ครับ ครับ
แต่เป็นความสุขของคนทุกคนที่เป็นเพื่อนร่วมงานหรือแม้แต่คนที่อยู่ในสังคมนั้น
ครับ
เราจะเห็นว่ากำไรมันเป็นมากกว่าการเป็นปัจเจก
ครับ
แต่การลงทุนต้องเริ่มต้นในระดับปัจเจกก่อน
ครับ ครับ
อันนี้เราจะกลายเป็นคนที่ไม่ขี้เกียจ
ครับ
แล้วเวลาที่คนพูดกันว่าเฮ้ยพอแล้วล่ะ อีนี้พอแบบขี้เกียจนะ
<chuckles> ครับ
คือมันพอแบบมันปัสสาวะอ่ะมันมันไม่รับผิดชอบ
ครับ ครับ
แต่ถ้าเราบอกว่าถึงแม้ว่าจะมีอยู่ลมหายใจเดียว
ครับ
เป้าหมายของเราคือเป็นอิสระจากทุกข์ลมหายใจนั้นก็เป็นนาทีทองของเราเลยลูก
ครับ ครับ
ที่จะทำให้เราไม่ประมาทให้ถึงที่สุด
ครับ
แม้จะเป็นลมหายใจสุดท้ายก็กล้าที่จะคืนไม่ฝืนไว้
ครับ ครับ
เพราะมันคือโอกาสของเรา
ครับ
ในวินาทีทองของชีวิต
ครับ
ที่จะไปอย่างเป็นกุศลที่สุดอย่างเงี้ยจ้ะ
ครับ